ใครจะไปรู้ว่าคลิปแบบนี้ตัดต่อโคตรง่าย ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า มาดูวิธีการถ่ายคลิปกันก่อนค่ะ
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ มีเพียงร่มหนึ่งคันกับเก้าอี้หนึ่งตัวค่ะ ไปยืนในตำแหน่งครึ่งหนึ่งของเฟรมนะคะ เสร็จแล้วทำท่ากางร่มไปตรงตำแหน่งที่เก้าอี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งที่เก้าอี้ค่ะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันจ้า
เปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องตัดส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานออกก่อนค่ะ เราจะเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดที่เรายืนกางร่มอยู่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอา ลบทิ้งได้เลยค่ะ เราจะให้เรายืนกางร่มสุดที่แค่ไหน เลื่อนเคอร์เซอร์ไปเลยค่ะ ได้จุดสิ้นสุดแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดถัดไปค่ะ จุดที่เรานั่งอยู่บนเก้าอี้ เลือกได้แล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อนหาตำแหน่งจุดสิ้นสุดของเราที่เรานั่งเก้าอี้อยู่ค่ะ เลือกได้แล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอาลบทิ้งได้เลยค่ะ คลิปที่เราจะใช้งานมีเพียงส่วนที่เรายืนกางร่มแล้วก็ส่วนที่เรานั่งเก้าอี้อยู่เท่านั้นค่ะ จิ้มที่คลิปนั่งเก้าอี้หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปที่เรานั่งเก้าอี้จะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่ 2 ค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วเลื่อนไปด้านหน้าสุดเลยค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันมาสค์ค่ะ เลือกวงกลม กดค้างที่วงกลมสีเหลืองค่ะ แล้วเลื่อนปรับขนาดหาตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราอยากใส่ฝนลงไปในคลิปนิดนึงค่ะ กดย้อนกลับ เลือกเอฟเฟกต์ เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ พิมพ์คำว่าฝนตกลงไปค่ะ กดเลือกเอฟเฟกต์ฝน เพียงเท่านี้ฝนก็จะมาตกในคลิปเราแล้วค่ะ กดยกเลิกค่ะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เพื่อนๆสามารถบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ